สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนนะคะในเรื่องของดวงดาวนะคะมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูหลิงจะสอบนะท้ายหน่วยนะคะ จะทดสอบท้ายหน่วยนะคะสิบคะแนนมีสิบข้อด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมนะสมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนนะคะวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมพร้อมที่จะสอบ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะที่สามเนาะเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ เดือนที่สองนะคะของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งนะคะครูหลิงคิดว่าเราคงจะจบป ห้า จากการเรียนออนไลน์นี้แหละ ใครจะจบกับคนที่ไม่จบนะคะ ก็จะเห็นกันได้ชัดเจนเลยล่ะนะคะ ว่าคนที่จะจบก็คือคนที่เข้ามาเรียนตั้งใจเรียนสอบได้แน่นอนก็เหมือนกับปกตินะคะ ส่งงานนะที่สำคัญก็คือชิ้นงานของครูหลิงนะคะ ชิ้นงานของครูหลิง deadline ภายในพรุ่งนี้ค่ะ จริงๆสมควร deadline ตั้งนานแล้วนะคะ แต่ก็หยวนให้เด็กๆอยู่นั่นแหละ แต่รอบนี้ไม่หยวนแล้วนะคะ ไม่หยวนแล้วนะคะ ก็คือนะไม่ส่งก็ศูนย์ เพราะว่านะมันก็จะมีนะคะเอ่อก็ก็แจ้งไปเรื่อยๆนะคะ ก็แจ้งให้กับนักเรียนให้ส่งให้ส่งก็ยังไม่ส่ง ดังนั้นนะคะก็เป็นศูนย์เลยนะคะ ถ้าไม่ส่งภายในพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้ก็วันศุกร์นะคะ โอเคนะใครเขียนใส่สมุดนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยใส่สมุดนะ สอบเก็บคะแนนท้ายหน่วยเรื่องดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ พร้อมข้อที่หนึ่งค่ะนะเสร็จหรือยังคะ คนที่เพิ่งเข้ามาเสร็จหรือยังคะ เขียนใส่สมุดวิชาภาษาเอ่อวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับผู้ปกครองท่านใดที่มาเอาแล้วก็โอเค คนที่ยังไม่เข้ามาก็นะคะนะเข้ามาเอาคุณลิงบอกแล้วว่าฉีดวัคซีนเสร็จแล้วให้แวะเข้ามาเอาหน่อยก็ไม่มีใครมาเอานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะอ่ะแต่ว่านะต้องมีส่งคุณหลิงนะคะ ส่งงานด้วยอ่ะเริ่มเลยนะคะ มาดูข้อสอบกันค่ะอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งบอกว่า ดาวดวงใดมีประโยชน์ในการหาทิศเริ่มค่ะ เขียนเลยนะคะ ข้อหนึ่งใครเสร็จแล้วต่อด้วยข้อสองเลย มองเห็นชัดเจนไหมคะ มองเห็น
ครูครับเขียนเป็นกขคงเหรอครับ
ข้อหนึ่งตอบเลยค่ะกขคงได้เลยค่ะ
ครูหลิงคะขอให้เห็นข้อหกด้วยได้ไหมคะ
อ๋อมันจะตัวเล็กไปไหมล่ะ ถ้าไม่เล็กคุณหลิงก็เอาลงให้ได้ค่ะ ถ้ามองเห็นนะนะ อ่ะจะได้เสร็จเร็วๆเนาะอ่ะโอเคค่ะ เห็นไหม
มองเห็นอยู่ครับ
ขยาย
เห็นอยู่ครับ
ครับผมโอเคถ้าพวกหนูเห็นพวกหนูก็ทำได้เลยลูกคุณหลิงกลัวว่าเดี๋ยวจะมองไม่เห็นไงก็เลยเอาใหญ่ขึ้นนะคะ ข้อเจ็ดเพิ่งสอนไปเนาะให้นักเรียนสรุปลงงานแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปตรวจเช็คนะคะ ข้อหนึ่งกับข้อหกเรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อเจ็ด ข้อแปดค่ะ ข้อสามด้วย เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อเก้า ใครไม่ทันข้อไหนบอกนะคะ ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ ข้อสี่ กับข้อห้านะคะ นักเรียนมองเห็นข้อสอบครูหลิงตอนนี้ไหมคะ มองเห็นข้อสอบไหมไอ้
เห็นครับ
เอา ในขณะเดียวกันครูหลิงจะเช็คชื่อนะคะ ในขณะที่นักเรียนทำข้อสอบ นะ เห็นข้อสอบอยู่เนาะ ครูหลิงจะเช็คชื่อข้อสอบเข้าเรียนนะคะ เมทวี เมทาวี แพนไม่อยู่เหรอคะ
มาค่ะ
ค่ะ ตอบด้วยค่ะ เพราะคุณหลิงเช็คชื่อ เกียรติคุณ เกียรติคุณ ขาดนะคะ นิชนัน นิชนัน ขาดนะคะ นันทวดี
มาค่ะ
โอเค นารีการ ณรีการ ขาดนะคะ พานุวัฒน์ พานุวัฒน์ ชยพร
มาค่ะ
ธนพล
มาครับ
นาวิน
มาครับ
นารีรัตน์ นารีรัตน์ สงสัยเพื่อนไม่สบายบ่มาฉีดวัคซีนลุกไม่ขึ้นใช่ไหมคะพจนัน
มาค่ะ
พิชยธิดา
มาค่ะ
ธีรพงศ์
มาครับ
ครับพัชรวุฒิ
มาครับ
มาริสา
มา
กัญญากร กัญญากร ไม่มานะคะจตุพร
มาครับ
วายุ
มาครับ
ปารมี ปารมี ไม่มานะคะ เมธาสิทธิ์ เมธาสิทธิ์ พัฒนศักดิ์
มาครับ
สิริโสภา
มาค่ะ
ชนะพล ชนะพล อ่า ชนะพลไปไหนแล้วคะ ชนะพล ชนะพล ตอนนี้ชนะ
เปิดทิ้งไว้หรือเปล่า
เปิดทิ้งไว้แต่ว่าไม่มาไม่อยู่ใช่ไหมคะ นี่ขนาดสอบนะเนี่ย ชนะพลพัตพักค่ะ สมาร์ทค่ะ กรุณาเปิดหน้ากล้องด้วยค่ะ คุณหลิงมองไม่เห็น ชนะพล คุณหลิงเช็คขาดนะคะ ถ้าเปิดหน้ากล้องไว้แล้วทำท่าเข้ามาแบบนี้นะ จิรายุทธ
มาครับ
จิรายุทธ
มาครับ
พาหง
มาครับ
สุรุต
มาครับ
ทันชนก
มาค่ะ
อ่ะ มีใครที่มาเพิ่ม อิงอิง นิชนัน
มาค่ะ
มาค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำข้อสอบนะคะ เพื่อนๆเขาทำข้อสอบกัน เดี๋ยวครูหลิงจะนะตอนนี้อิงอิงค่ะ อิงอิงนะทำข้อสอบข้อที่หนูเห็นก่อนแป๊บหนึ่งด่วนค่ะ เพราะว่าครูหลิงสอบเก็บคะแนนนะคะ
ดูข้อเจ็ดหน่อยค่ะ
ดูข้อเจ็ดได้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่สักครู่ครูหลิงส่งรายชื่อแป๊บหนึ่งค่ะ นาฬิการก็ไม่เข้านะคะ นาฬิการเนี่ยนะคะ นารีรัตน์เลขที่เท่าไหร่ เลขที่สิบไหม กัญญากรเลขที่กัญญากรเลขที่เท่าไหร่ต่อต่อยิ้มน่ะยิ้มสิบหกหรือสิบเจ็ดนะยิ้ม
สิบห้า
อ่า ปรมีสิบเก้าเนาะเมธาสิบยี่สิบ แล้วก็ชนะพลยี่สิบสามตกลงชนะพลอยู่ไหมคะครูหลิงให้โอกาสอยู่นะคะ ชนะพล ไม่อยู่ ไม่อยู่ใช่ไหมคะแล้วจะมาบอกว่าผมเข้าครับผมเข้าครับนะเนี่ยเขาเรียกว่าไม่เข้านะคะถ้าเปิดไว้แล้วก็หายไปแบบนี้นะลูกอ่ะ
คุณลิงครับแม่ไปเข้าห้องน้ำค่ะ
เชิญค่ะ อ่ะมาดูข้อนะคะที่นะเพื่อนๆบอกว่ายังไม่เห็น ตอนนี้อิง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 ทันอยู่ข้อไหนคะ หวังว่าข้อข้างล่างเสร็จนะลูกเสร็จแล้วใช่ยัง
เสร็จแล้ว
โอเค อ่ะทำข้อที่ยังไม่เสร็จค่ะ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
ครับ ถ้าในเซตนี้นะคะทำข้อสอบเสร็จแล้วครูหลิงจะ stop ในเรื่องของการอัดวิดีโอนะคะเนื่องจากว่าเราสอบนะคะแล้วก็เดี๋ยวพ่อครูหลิงอาจจะต้องได้ส่งข้อสอบชุดนี้ไปให้กับเพื่อนนะคะคนที่ไม่มาดังนั้นนักเรียนในห้องนะคะครูหลิงไม่อนุญาตให้ส่งข้อสอบต่อนะคะนะเธอถ้าเธอรักเพื่อนเธอก็ต้องให้เพื่อนทำด้วยตัวเองโดยเฉพาะคนที่ไม่เข้าเนี่ยนะคะ นะให้เขาทำเองนะคะ อ่ะข้อหนึ่งกับข้อหกนะ เพื่อนคนที่ไม่เข้าจะนะคะเข้าไปทำข้อสอบตาม Facebook นี้ได้แต่ว่าจะไม่เจอเฉลยเพราะว่าครูหลิงนะคะจะ stop การอัดวิดีโอแต่สอนต่อนะสอนต่อเพราะครูหลิงจะเฉลยใช่ไหมคะเพราะมีหลายคลิปแล้วที่เฉลยไปแล้วก็เพื่อนเข้าไปแล้วปุ๊บก็เปิดดูเฉลยก่อนแบบนี้ไม่เอานะคะ โอเคเรียบร้อยนะอิงอิงที่เข้ามาทีหลังเสร็จหรือยังคะ
ซันซันซันปิดไมค์ซันซัน
เสร็จแล้ว
ปิดไมค์ด้วยค่ะ โอเคเรียบร้อยนะคะทุกคน มีใครที่ยังไม่เสร็จไหมคะลูก เสร็จหรือยังคะคนเก่งเสร็จหรือยังคิดถึงแล้ว
ครูครับ
อ่า
ผมขอดูข้อสิบใหม่เลยได้ไหมครับ ยังอ่านไม่เสร็จเลย
ครับผมได้ลูกได้ ใครที่ยังไม่เสร็จข้อไหนก็ได้ ตกลง พัฒพักไม่อยู่นะคะคุณหญิงเช็คขาดแล้วนะคะ เพราะว่า เออ พัฒนศักดิ์บอกไม่เปิดเองอืม
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อย โอเคครับมีใครที่ยังไม่เสร็จอีกไหมคะครูหลิงจะเปิดมาที่หน้าจอแล้วตอนนี้เปิดกล้องค่ะครูหลิงขอแคปหน้าจอเปิดเก็บงานของนักเรียนชั้นป ห้า ก่อนเก็บรูปภาพของนักเรียนก่อนแป๊บนึง เปิดหน้ากล้องทุกคนนะคะ คนที่จะเปิดหน้ากล้องไม่ได้ ถามก่อน นาย ไปไหนแล้วเนี่ย เด็กชายสมาร์ท อยู่ไหมคะเมื่อกี้ สมาร์ทรู้สึกเปิดหน้ากล้องแล้วออกไปเลยเนาะ อ่า แล้วครูหลิงเช็คเขาแล้วแล้วครูหลิงเช็คขาดแล้วนะคะบอกก่อน เดี๋ยวขอฟังก่อนสิ เขาจะบอกว่าไง อามองกล้องค่ะ สมาร์ทครับครูหลิงถามก่อน ครูหลิงเช็คชื่อเข้าเรียนสมาร์ทไปไหนมาครับ
หลุดครับ
สมาร์ทหลุดสมาร์ทจะหลุดได้ยังไงครับในเมื่อหน้าจอสมาร์ทเปิดอยู่ตอนเนี้ย แล้วรูปของสมาร์ทก็อยู่ตลอดเวลาตอนที่ครูหลิงเช็คชื่อครับผม เธอจะบอกหลุดได้ยังไง ในเมื่อครูหลิงมองเห็นเธออยู่เนี่ยเพียงแต่เธอไม่เปิดกล้อง ครูหลิงถามว่าเธอทำข้อสอบเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะ โอเคนะคะครูหลิงบอกแล้วนะว่า
ครับ
ตอนที่เช็คชื่อจะต้องอยู่นะคะคุณจะเข้ามาแต่ว่าคุณไม่เปิดกล้องไม่อะไรทั้งสิ้นเนี่ยครูหลิงบอกเลยว่านะเรียกตั้งหลายครั้งนะคะเฉยไม่ได้อยู่ไม่อะไรก็นะจำเป็นต้องเช็คขาดนะคะ นะ ครูหลิงจะไม่ไม่ดูภาพแล้วก็นะเอามาติ๊กชื่อแล้วไม่เอานะคะจะเรียกกันแบบนี้เลยจะได้มีหลักฐานในการเรียกด้วยนะคะแถมให้โอกาสในการเรียกก็ยังไม่เปิด อมองกล้องค่ะ one two จตุพรตกลงจตุพรกับอันนี้ไม่เปิดกล้องใช่ไหม three เดี๋ยวเก็บงานแป๊บหนึ่งแล้วจะได้เฉลยนะคะ อ่ะมาเท่านี้นะคะวันนี้มาเท่านี้นะคะ โอเคคุณหญิงจะขออนุญาต stop การอัดวิดีโอไว้เท่านี้นะคะเพราะว่าคุณหญิงจะเฉลยข้อสอบเพื่อเก็บคะแนนให้กับนักเรียนที่อยู่แล้วนะคะแต่นักเรียนห้ามออกนะคะเพราะคุณหญิงจะเฉลยต่อเพียงแต่ stop การอัดวิดีโอแค่นี้นะคะโอเคค่ะ